สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับคลิปนี้มาพบกับคุกกี้รันเกาหลีซีซั่นใหม่กันนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบใหม่นะครับที่บอกเลยครับว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองมากก็คือ สามารถทำให้สมบัติที่วิวัฒน์แล้วไม่ติดวิงเนี่ยที่เรามีอยู่นะทำให้ติดวิงได้ 100% แล้วครับ วิธีการบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าทำยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม ก็อย่างเช่นนะครับสมมุติว่าผมต้องการทำให้ ไอสมบัติชิ้นเนี้ย สมมติว่าผมต้องการให้กุญแจกีวีเนี่ยติดวิงครับตอนนี้มันไม่ติดวิงใช่ไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ได้แค่ย่อยใช่ไหมครับ ถ้าทำให้ติดวิงครับต้องมีวัตถุดิบชิ้นนี้ครับ 1,000 ชิ้นครับตอนนี้ผมมีอยู่ 865 ครับแล้วก็ต้องมี 100 คริสตัลด้วยนะ ทำไมถึงรู้เพราะว่าลองกดที่ตรงนี้ครับอันนี้เป็น ระบบใหม่นะกดเข้าไปดูครับนี่ครับมันจะบอกครับว่าต้องใช้วัตถุดิบผลึกเนี่ย 1,000 อันแล้วก็ 100 คริสตัลมันถึงจะได้วิงแบบนี้ 100% ครับแล้วมันจะบอกค่าความสามารถต่างๆที่เปลี่ยนไปด้วยครับอย่างเช่นนี่ครับ ถ้าไม่วิ่งมันจะ speed 6% กับฟื้นเลือด 60 หน่วยแต่ถ้าวิ่งเนี่ย speed เพิ่มเป็น 7% กับเลือด 80 หน่วยนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ครับเห็นไหมครับปุ่มมันทึบครับเพราะว่าผลึกผมไม่พอครับ วิธีการที่ได้ผลึกมาครับไม่ยากครับก็อย่างเช่นเห็นไหมครับดูขวาล่างครับ เนี่ยถ้าเรากดย่อยครับเราจะได้น้ำยา 2,164 ชิ้นกับ แท่งผลึก 63 ชิ้นครับ เราต้องย่อยไอ้พวกนี้แหละส่วนใครที่ไม่มีแบบว่าสมบัติแนวนี้เลยนะเราต้องเน้นสมบัติที่เราไม่ใช้นะก็สมมุติว่า สมมุตินะ ถ้าเราย่อยไอ้พวกนี้มันจะได้แค่ขวดน้ำยาอย่างเดียวนะ มันจะได้ผงเวทมนต์อย่างเดียวเราต้องย่อยอันที่วิวัฒน์นะ สมมุติว่า วิธีการหานะง่ายๆเลยครับ ลองหาอันที่สมบัติที่เราไม่ใช้แน่ๆมาวิวัฒน์กันฮะ อย่างนี้แล้วกันอันนี้ไม่ใช้ อันนี้ก็ได้อันนี้ไม่ใช้แน่นอนครับไอติมเนี่ย ก็คือวิวัฒน์เงินไปครับจะไม่เสียคริสตัลนะครับ อ้าวติดด้วยเว้ยโอเคเมื่อติดนะ เรามาย่อยกันครับเราจะได้แท่งผลึกนะครับผม ก็คือต้องหาแท่งผลึกให้ได้1,000 ชิ้นนั่นแหละง่ายๆครับ ส่วนวิธีการที่ได้มาก็อย่างเมื่อกี้ตัวอย่างครับอันนี้ได้20ชิ้นเท่านั้นครับยิ่งของห่วยมันยิ่งได้น้อยนะผมสังเกตนะอันนี้ได้แค่20นะครับผม อันนี้ได้48เห็นไหมได้ตั้ง48อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เห็นไหมอันนี้ผมเพิ่งวิวัฒน์ก่อนที่จะถ่ายคลิปเนี้ย ย่อยไปครับได้48กับ 1,910 นะ มันจะเพิ่ม2อันนะ ย่อยไปแล้วครับโอเคเกือบพันละ ขาดอีก70ครับเดี๋ยวผมจะมาวิวัฒน์อีกอันแล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับเน้นอันที่ไม่ใช้แน่นอนนะ อันนี้ครับอันนี้มันอะไรก็ไม่รู้อะโดด3 step มั้งผมจำไม่ได้แล้ว โอเค แล้วก็แนะนำครับโทษทีกดผิด โอ้ย แนะนำนะว่าถ้าเราต้องการทำไอ้พวกนี้จริงๆอ่ะ ต้องดูวัตถุดิบด้วยครับ เนี่ยวัตถุดิบเราไม่มี SS นะ เพราะว่า SS มันหายากไง อย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย ไม่มี SS ครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย SS หมดเลย ไม่คุ้มครับ เราอันนี้ดีกว่าครับ เนอะเข้าใจเนอะโอเค ก็อย่าวิวัฒน์มั่วครับ อันนี้ก็แนะนำเฉยๆครับ อย่าไปเผลอกดคริสตัลอันนี้นะ ก็คือถ้าเผลอกดคริสตัลเนี่ยมันมีโอกาสติดวิงนะครับ แต่ไม่ 100% ครับ เราต้องเน้นประหยัดคริสตัลให้ดีที่สุดครับ วิธีนี้ ว่าแต่ทำไมมันไม่ติดเลยวะ เย้ ติดสักที โอเค ลองไปย่อยกันครับ ครบหรือยังครับ 1,000 ชิ้นครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเค นี่ครับ โอ้โห ได้ 40 เองเว้ย ขาดอีกครับ เห็นไหมบวก40 กลายเป็น 973 นะครับผม เอ้า อีกหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเอาข้างบนเลยก็ได้วะ อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ ได้ทั้ง 63 เนี่ย เอาเลยนะ โอเค เราได้ 1,000 ชิ้นแล้วครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมต้องการครัวซองที่ติดวิงนะ นี่ครับ อันนี้ที่ผมต้องการจะทำให้ติดวิงครับ เหลือชิ้นเดียวเท่านั้นครับ ไปทำกันเลยนะ อันนี้ผมมี ไอ้มันเรียกว่าอะไรนะ ผลึกนะครับ ได้ถึง 1,036 ชิ้นแล้ว แล้วก็มีคริสตัลที่เพียงพอครับ โอเค ได้แน่นอนครับ ลดพลังงานช้าลง 5% ครับ แล้วก็ฟื้นพลัง 13% ครับ อันนี้มันปรับความสมดุลนะครับ มันเลยเหลือแค่นี้นะฮะ แต่ถ้าไม่วิ่งมันลดแค่ 4% แล้วก็ฟื้น 10% เท่านั้น กดเลย เย้ ได้แล้วครับ ง่ายๆครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ผมได้เซตที่3ครัวซองแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผม ลืมบอกไปครับว่า ถ้าเอาสมบัติขอบเหลืองมาวิวัฒน์นะครับผม แล้วเป็นแบบว่า เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันไม่มีผลึกนะครับ แต่ถ้าเป็นขอบลุงนะ มันจะมีผลึกแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไอ้นี่นะ ไม่ต้องวิวัฒน์ไอ้ขอบเหลืองให้เป็นขอบเหลืองนะ มันไม่มีประโยชน์ครับ มันได้แค่ผงเวทมนต์อย่างเดียว โอเค ย่อยเล่นครับ <laughs> โอเค เนี่ย เป็นวิธีการ ที่ทำให้เราติดวิง 100% ครับ ก็คือเอาสมบัติชิ้นเก่าของเราเนี่ย มาทำให้ติดวิงได้นั่นเองครับ ส่วนชิ้นต่อไปครับผมจะทำอะไรดี เดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะครับผม โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจครับ มันไม่ยากเลยครับ แล้วก็มีประโยชน์มากครับ ระบบนี้ครับทำให้สมบัติชิ้นเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ย สามารถทำให้มีประโยชน์ได้แล้วครับ เพื่อนๆที่เอาไปย่อยก่อนถึงซีซั่นใหม่นี้ก็ โอ้ยเสียดายมากเลยอะบางคนนี่เสียดายจริงๆครับ ก่อนซีซั่นใหม่เนี่ยย่อยทิ้งหมดเลยครับ มันไม่วิ่งไงก็เลยย่อยทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เสียดายจริงๆ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม ใครยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหน สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะครับผม โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย